มามา่มามาม่าเส้นเล็กต้มยำเนาะเออว่ามันสิเป็นเนื้อใดว่ามันสิแสบเนื้อใดเนาะเพราะว่ามีรสชาตนินี่อาจารย์ุูท่้นกลมากินเนาะเออ,อนำมาเบอร์ด้กันเนะาะเัาขี้ออกมานี่เนาะเออมันก็สิเป็นสีเขียวขาวแบบนี้เนาะเออแล้วก็มีเครื่องปรุงเนาะเออมีเครื่องปรุงเนาะบุว่าตัวใดเนาะเออ ตัวคือสีแมนตัวนี้เนาะเป็นพริกเห็นว่ามันเกิเป็นพริกป่นเนาะตัวนี้จะเป็นอันนั้นน้ำยำมันเนาะตัวนี้ตัวตัวนี้จะเป็นน,น,น,น้ำมันท <medi> ี่แต่มันหอมเนาะวิธีการจีดนาะเท่ากังนจีด่งเนาะมันจะมีลักษณะแบบนี้นี่เนาะนี่เวลาจีดเขาจับตัวนี้เนาะดิ่งปึ๊บนิดหแล้วหลังจากนั้นเนาะเออเ้าก็บีบลำโพงใจเนาะเออ ในคำเตือนมันก็บอกว่าประมาณสามนาทีเนาะเออเนาะเขาเกิดจีเนาะการจีให้สั้นก่อนเนาะสั้นนี้เนาะตัวนี้กันตั้งขึ้นเนาะเออเขาจีเข้าจีจีเบื้องนี้เขาเกิดตั้งขึ้นแต่ก็ดีจังสีเนาะเป็นยังจึงดีพอเวลาเขาจีเบ่อจังให้พวกทีกหรือว่าเครื่องปรุงมันอยู่นี่เฮียออกเนาะเออนี่ ใส่ลงไปนะอพยานมกไพ่ามาเข้มขุนกระใสเนาะเออคำว่าซ่องเดียวนี่ก็โอเคแหละเนาะมันมีความเข้มขุนดีเนาะนี่วิธีการทิมนเนาะเขาก็สามามาทิมเส้นซ่องมาเลยนี่ก็ได้เนาะเออบางคน กินแหละจีกับกินด้วยโท่าทีา่พอได้เนาะเออบัาากสายความสะอาดซอยกันนี่เน้องปุ๊บนาะแล้วอย่างกับบีบนำหอนใส่น้อเอาแต่มากเนาะนำตรงให้มันหอนอีดีเลยเนยาะให้มนันโคดบีบงานใส่ ไขมันลักษณะแบบสมผอมมีน้อยหนึ่งกระได้เนาะเออพอมันอ่อนมันถือน้ำห่อนมันก็อันนัน้นไว้อยู่แล้วเนาะเออนี่เนาะเออมันก็นสิป,ประมาณนี่เนาะเออล้างเกล็ดหากกบปิดฟ้าไว้รอถ่าสามนาทีเออเอาผางุ่มไว้อีกปุ๊บ เออแล้วก็รอถา่าสามนาทีเนาะป่าอ้าวมันเขามาเบึงเขามาไขเบึงหลังจากผ่านไปสามนาทีเนาะไขห่อผ่านี่ออกอปึ๊บแทงแทงแทงอู้ห้าตามกับสิเป็นประมาณนี้เนาะเออมากเลนี่จะรอซาอยู่ทำไม แบบบบลงปุูงยังเลยแลอยู่ในเครื่องปุงของมันมันจะมีงานหะนอือ Uh huh. Uh... อ้าวพอดีอิมเบลือเต็นหามอิมมาเบิดนำร้านผ่เอาบ๊ายบายถ้าคนได้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กับสองประจานสุขสันในเดือ สำหรับคลิปนี้ EP นี้บาย